เพชรผาไทยบำรุงศิษย์ครับ
โอ้โห
เพชรผาไทยบำรุงศิษย์นะครับผม
วันนี้ วันนี้ทำไมมาโหดกระดอเนี่ยมันไปกินดีหมีมาจากไหนอ่ะ ฮะ
ก็ปกตินะครับ
กินปกติใช่ไหม
ครับ
คิดไหมก่อนชกคิดไหมว่าจะจบเกมแบบนี้
โอ้โห
ก็ไม่คิดว่าจะจบเร็วขนาดนี้ครับ
เอ้าเมื่อกี้เห็นลงจากเวทีเจอกระเพกกระเพกมันยังไงนี่ไหน
เออโดนโดนขาเป็นไงบ้างช่วงนั้นนะครับ
โดนขา
ไม่ไม่ไม่เจ็บขาครับ
อ๋อไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บขาแต่
เจ็บข้อเท้าครับ
โอ้เจ็บข้อขอโทษ
อ๋อ
ข้อเท้า
นะฮะข้อไหนข้อไหน
ข้อนี้ครับ
ข้อนี้
นี่ครับ
ก็ต่อแล้วพี่ออส
โอ้โหเอาเอาตอนเฮ้ยแล้วมันไปโดนที่ท่าไหนอ่ะ
โดนโดนเตะนะช่วงนั้นน่ะ
น่าจะ เตะไปศอกมาครับ
เตะโดนศอกอืม
โอ้เตะโดนศอก
อ๋อ
เลยเลยเลยทำให้น้องเจ็บข้อใช่ไหม
ครับ
ถ้าเกิดน็อกไม่ได้เนี่ยเราลำบากใจไหมอ่ะ
ไม่ลำบากครับ
เพราะอะไร
ก็เจ็บอย่างนี้ทุกไฟแล้วครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
คือเจ็บเนี่ย คือมันเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ใช่ไหมโอ้โหแล้ววันนี้วันนี้สอบวันนี้มันมันยังไงเอาอีท่าไหนเอามันน็อกยังไงเอาน็อกไง
ครับ ก็
จังหวะจังหวะน็อกเนี่ยเอา
เห็นเขามีอาการผมก็
อ่า
ทำเลยครับ
เลยซ้ำศอกไงศอกอย่างนี้เหรอ
ศอกว่าหมัดตะกี้หรือว่ารวมกัน
ฟันยังไง ศอกใช่ไหม
ศอกอย่างเดียวเหรอ
จำไม่ได้ครับ
เอาจำไม่ได้เลยเหรอ
เหรอไม่ไม่หรอกพี่เห็นเราฟันอย่างเงี้ยฟันฟันโจ๊ะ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 อย่างเงี้ยใช่ไหมกี่โจ๊ะอ่ะ
ครับ ก็หลายตัวครับ
หลายโจ๊ะมันจะไปเหลือเหรอใช่ไหมไม่
อ่า อืม
ครับ
เหลือนะ
คู่ชกเมาไม่สางเลยอะ
แล้วเคยน็อกคู่ต่อเคยน็อกคู่ต่อสู้มากี่ไฟต์แล้วไปสอบเนี้ย
หลายหลายไปแล้ว
โอ้ยวันนี้โชว์ฟอร์มดีมากเลย
ถึงตอนนี้นี่เราชนะกี่ไฟล์ละตอนเนี้ย
สามสามไฟต์ติดครับ
สามไฟ
โอ้สามไฟต์ติดแล้วนะ
เอ่อน้ำหนักที่ดีที่สุดละ
น้ำหนักไหน
ต้องดูครับมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่า
อ๋อ
แล้วตอนนี้เท่าไหร่วันนี้
วันนี้วันนี้
ตอนนี้เท่าไหร่
วันนี้ร้อยยี่สิบครับ
ต่อยอะไร
ร้อยยี่สิบลดได้ไหมสักร้อยร้อยสิบห้าได้ไหม
ไม่ไม่ไม่น่า
เจอฝันชัยตะกี้ได้ไหมพี่ออส
สิบแปดได้ไหมสิบแปดได้ไหม
สิบแปดครับ
พี่ออสเจอฝันชัยตะกี้ได้ไหมละสิบแปด
สิบแปดได้นะ เอ้า
ใจของใครได้ไหม
ไม่มีปัญหามั้ง
อ้าวต้องได้เลยนะ
วันนี้วันนี้ฟอร์มเข้าตาจริงนะคือน้องแบบโอ้โหออกแข้งเนียนมากออกแข้งเนียนปั๊บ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 ไอ้วันนี้วันนี้วันนี้โปรโมเตอร์เขาดูอยู่
อ่าสดเจอสด
ครับ
วันนี้เสี่ยสมัยดูอยู่
ครับ
นะ คือฟอร์มดีมากนะ
ไปวันหรือเปล่า
ไปเอ้ยอยากไปวันไหมเอ้า
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากครับ
อ่า
โอ้ยไอ้ฟอร์มอย่างนี้จืดฟอร์มนี้ชกได้นะ
เออไปได้สามแสนห้าเลยสอง
วันวันวันชกได้นะ
มันก็มีโอกาสไปได้ครับ
มีโอกาสนะ
อยู่ที่โปรโมเตอร์เขาจะพิจารณาว่าเอาเข้าวันแล้วเจอกับใครด้วย
อ่า อ่า นะเอาชื่อเสียงในนามอะไรเนี่ยเอาบอกอีกทีนี้
เพชรผาไทยบำรุงศิษย์ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ปีนี้ย่างสิบเจ็ดครับ
เจ็ดปี
และอาชีพเท่าไหร่วันนี้ มีไหมมีไหมน็อกเร็วจะมีเรื่องเหรอ
ขึ้นมาเป็นต่อด้วย
ไม่มีใช่ไหมขึ้นมาต่อด้วย มีไหมลูกพี่ลูกพี่อาชีพเท่าไหร่
ไม่มีครับผมเอา
สองหมื่นนะยังโอเคนะ
ก็
อ่าอ่า
เรียนชั้นไหนแล้วเรียนชั้นไหนละ
และ
เรียนชั้นไหน
มห้าครับ
มห้า
อยู่ที่โรงเรียนลำปางอ่ะหรือว่า
โรงเรียนอะไร
ลำปาง
โรงเรียน เตรียมอุดมศึกษาครับ
อุ้ยที่ไหน
เอกศึกษาลำปาง
เมืองรถม้า
ลำปางครับ
โอ้เรียนเก่งเลยนะเนี่ยเรียนเตรียมอุดมเนี่ยไม่ธรรมดาใช่ไหม
นะ
ในโรงเรียนมีนักมวยที่ชกเหมือนเราไหมมีไหม
อ่า
คนเดียวนี่แหละครับ
โอ้โหคนเดียวคนเดียว
เป็นฮีโร่เลยไงนะ
สาวๆเยอะเนี่ยนะ
ไอ้โอ้โห
เอาเอาสุดท้ายแล้วฝากบอกพี่น้องชาวอยู่จังหวัดไหนนะ
ลำปางครับ
บอกพี่น้องชาวรถมัดพูดพูดพูดทางเหนือได้ไหม
คำเมืองคำเมือง
ทางเมืองได้นะ
ครับ
ลงท้ายเจ้าเจ้านะเฮ้ยแต่วันนี้ไม่เจ้านะ
เสมอ
วันวันนี้วันนี้ชนะน็อกนี่เอ้าบอกบอกแฟนบอลอยากติดตามหน่อยเอ้า
ตัวเจ้าเหรอ
ขอบขอบคุณพี่น้องชาวลำปางทุกคนครับ
อ่า อ่า
นี่ครับ
อ่ามีเจ้าได้ไหม
เจ้า
เขาผู้หญิงครับ
ไม่มีเอ้าเหรออ๋อผู้ชายไม่มีเจ้าเหรอ
อ่าครับ
อ๋อ โอเคโอเคนะ
โอเคครับนี่หลังเกมของเจ้า